ใช้กระทะทอดนะครับผมประมาณ25ชิ้นอะประมาณนี้กระทะหนึ่งนะครับผม ใช้กระทะทอดก็สามารถทอดไก่สวยได้นะครับผมสามารถทำขายได้เลยนะครับสำหรับคนที่ทุนน้อยนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีใช้กระทะทอดนะครับผมกรณีเราทำขายนะครับผม อันดับแรกเราต้องจุดเตาก่อนนะครับ เปิดไฟค่อนข้างแรงครับผมอันดับแรกเลยนะครับดูไฟครับ ใช้ไฟประมาณนี้เลยนะครับ กรณีที่เรามีต้นทุนน้อยนะครับผมเราจะเริ่มต้นยังไงนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนนะครับวิธีทอดนะครับวิธี ใช้กระทะทอดนะครับผม ทุนน้อยนะครับเราเริ่มต้นยังไงนะครับก็อุปกรณ์ก็ จะประมาณนี้นะครับผมวันนี้ผมใช้กระทะ เบอร์20นะครับผม เพื่อนๆควรจะถ้าทำขายนะครับควรจะใช้กระทะเบอร์ใหญ่กว่านี้นะครับผมสักเบอร์22 24นะครับผมทีนี้มาดูขั้นตอนการเตรียมครับผมอุปกรณ์มีอะไรมั่งนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องมีนี่แหละถังตีแป้งหรือกล่องตีแป้งนะครับ ใช้กล่อง ขนาดประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีตะแกรงนะครับ กระมัง คู่ถังนะครับหรือกระแป๋งนะครับผมหาซื้อได้ตามร้านทุกอย่าง20หรือว่าร้านเครื่องครัวหรือว่าใน Lazada ใน TikTok อะไรก็มีขายนะครับผม ทีนี้มาดูวิธีการเตรียมแป้งครับผมอันดับแรกเลย ใช้แป้ง สาลีอย่างเดียวนะครับผมแป้งสาลีอเนกประสงค์ตราดาวฟ้าหรือตาปลาหมึกดำก็ได้นะครับ หรือตาว่าวก็ได้แล้วแต่นะครับ อันดับแรกเทแป้งลงไปเลยสัก4ซองนะครับผมกรณีเราทำขายนะครับ ไม่ได้ใช้แป้งกลมแป้งกรอบในการทอดนะครับแป้งสาลีอย่างเดียวครับแป้งสาลีล้วนเลยครับ ขั้นตอนต่อไปครับผมหลายคนก็จะถามว่าไอ้น้ำเนี่ยน้ำคือน้ำอะไรนะครับมันคือน้ำตัวนี้ครับ นี่เป็นผงชุบเกล็ดตัวนี้ครับผสมกับน้ำ3ขวดใหญ่นะครับก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ น้ำตัวนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับน้ำตัวนี้เอาไว้สำหรับไก่ที่เราหมักแล้วนะครับนี่ไก่ที่เราหมักแล้วเอามาจุ่มครับแล้วเอามาคลุกแป้ง คลุกแป้งเสร็จแล้วเอามาจุ่ม จุ่มเสร็จแล้วเอาไปคลุกแป้งแล้วไปลงกระทะครับเราจะทำอย่างนี้2รอบครับแล้วมาดูขั้นตอนวิธีทำเลยครับ ขั้นตอนแรกก็เอาไก่ที่เราหมักแล้วมาเทลงน้ำนะครับผม แบบนี้ครับ แล้วก็ตักขึ้นครับมาไว้ที่ตะแกรงครับ นี่ เดี๋ยวเราก็เอาไก่มาเทลงแป้งครับรอบที่หนึ่งครับ แล้วก็คลุกเคล้าครับผม ครั้งแรกรอบแรกไม่ต้องเน้นเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วก็สะบัดเอาไปลงน้ำอีกรอบหนึ่ง พอลงน้ำแล้วก็ตักขึ้นครับผม เราจะทำแบบนี้2รอบนะครับ ทีนี้ก็เอามาลงแป้งอีกรอบ หนึ่งครับ แต่อย่าเพิ่งคลุกแป้งนะครับเราต้องไปเช็คก่อนว่าน้ำมันเราพร้อมน้ำมันเราร้อนหรือยังนะครับผม พร้อมที่จะเอาไก่ลงไปหรือยังนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คว่าน้ำมันเราร้อนหรือยังนะครับผมวิธีเช็คก็ให้หยิบแป้งครับผมหยิบเศษแป้งนี่แหละไปหย่อนดูในกระทะนะครับ นี่นะครับแบบนี้พร้อมมาไก่ลงไปแล้วนะครับเห็นไหมครับ ทีนี้เรามาคลุกแป้งเลยครับผม วิธีคลุกแป้งรอบที่2นะครับ แป้งเยอะๆ แป้งต้องท่วมไก่นะครับ แป้งอยู่ไหนกวาดมาครับ แล้วก็ขยำมือนิดๆครับ เดี๋ยวแป้งมันจะขึ้นเกล็ดเองนะครับ ถ้าแป้งเยอะนะครับถ้าแป้งน้อยนี่ แป้งมันจะไม่ขึ้นเกล็ดนะครับ คลุกเคล้าจนกว่าเราจะพอใจนะครับ จนกว่าเราจะ รู้ว่าแป้งมันทั่วไก่ทุกชิ้นแล้วนะครับ อ้าวทั่วแล้ว ทีนี้ก็มาจับสะบัดฝุ่นแป้ง สะบัดออกแรงๆนะครับให้ฝุ่นแป้งมันหลุดออกให้หมดให้มันเหลือแต่เป็นเกล็ดแป้งแบบนี้ครับเห็นไหมครับ แล้วก็เอาไปลงกระทะได้เลยครับ เวลาเอาลงกระทะก็นอนๆลงไปครับสำหรับไก่ไม่มีกระดูกนะครับ ถ้าน้ำมันมันเดือดจัดนะครับไฟมันแรงเกินนะครับเราต้องเบาไฟลงนะครับ เดี๋ยวแป้งมันจะไหม้ก่อนไก่สุกนะครับ เอาลงเสร็จแล้วก็ขยับไก่ก่อนครับผม เดี๋ยวไก่ที่มันติดก้นกระทะมันจะไหม้ก่อนนะครับ เราทอดไปสักพักนะครับถ้าน้ำมันมันเริ่มไม่เดือดแล้วเราก็ต้องเพิ่มไฟขึ้นนะครับผมต้องคอยปรับขึ้นนะครับผม ปรับขึ้นปรับลงนะครับผมต้องรักษาอุณหภูมิให้มันคงที่นะครับผม ทีนี้เราก็มาเตรียมเตาต่อไปรอเลยครับระหว่างรอไก่กระทะนั้นสุกนะครับ มาเตรียมเตานี้รอเลยนะครับ วันนี้ จะต่อด้วยการทอดน่องเล็กนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับผม ทุกชิ้นส่วนทำเหมือนกันหมดครับ แต่ใช้เวลาทอดต่างกันครับ เสร็จแล้วก็เอามาลงแป้งรอบที่2นะครับ แต่อย่าเพิ่งคลุกนะครับผมต้องรอให้เตานั้นสุกก่อนนะครับรอให้กระทะนั้นสุกก่อนนะครับค่อยคลุกนะครับผม พอได้7 นาทีแล้วครับผมเรามาดูไก่นะครับผม อุปกรณ์ที่เราต้องมีครับผมในการทอดใช้กระทะทอดนะครับ ต้องมีนี่นะครับผมนี่ อันนี้ไว้สำหรับตักเศษที่มันตกหล่นลงไปในก้นกระทะนะครับผม วิธีสังเกตไก่ว่าสุกหรือไม่สุกนะครับ ถ้าไก่สุกแล้วไก่เขาจะลอยครับผม เรามาตักไก่ขึ้นก่อนครับ โอเคครับ ไก่สุกเรียบร้อยแล้วครับผม นี่นะครับผมหน้าตาของใช้กระทะทอดนะครับผม ใช้กระทะก็ทอดสวยได้นะครับ สามารถทำขายได้เหมือนกันนะครับผม พอตักเศษออกแล้วเราก็ทอดต่อได้เลยนะครับผมไปเราไปเอาไก่ลงกระทะอีก ทีนี้เราก็มาเอาน่องเล็กหรือว่าปีกบน นะครับ ลงทอดต่อได้เลยนะครับคลุกแป้งต่อได้เลยนะครับ อย่าคลุกไว้นะครับผมเตรียมไว้ได้เฉยๆนะครับ อย่าคลุกไว้นะครับ ถ้าคลุกทิ้งไว้ในแป้งแข็งแน่นอนครับ คลุกแล้วก็ขยำด้วยนะครับผม ที่ถ้าเป็นกระทะใหญ่ๆมันก็จะได้ประมาณสัก40-50 ชิ้นนะครับ อันนี้กระทะเล็กนะครับผม ได้ประมาณ20กว่าชิ้นนี่แหละ เสร็จแล้วก็สะบัดฝุ่นแป้งออกนะครับ ไปลงกระทะเลยครับ พอเอาลงกระทะเสร็จแล้วนะครับ ก็จับเวลาเลยนะครับผมสำหรับปีกบนไก่ก็จะใช้เวลา10 นาทีในการทอดนะครับผม ให้เราสังเกตที่น้ำมันด้วยนะครับ ถ้าน้ำมันมันไม่เดือดแล้วนะครับ ผมก็เพิ่มไฟนะครับ แต่ถ้าน้ำมันมันเดือดแรงเราต้องลดไฟลงนะครับ ต้องรักษาอุณหภูมินะครับ ผมคอยปรับนะครับแล้วต้องคอยเขี่ย ไก่ด้วยนะครับไอไก่ช่วงที่มันอยู่ก้นกระทะนะมันจะไหม้นะครับ ผมต้องขยับ นะครับ ขยับขึ้นนะครับ เห็นไหมครับเกล็ดแป้งมันสวยแล้ว ใช้กระทะก็สามารถทอดได้นะครับ ทำขายได้เลยนะครับ ต้นทุนน้อยนะครับผม เดี๋ยวมาดูเกล็ดแป้งครับผมใช้กระทะทอดนะครับ ออกมาสวยเหมือนกันครับผมเหมือนกับที่ผมใช้ เตาทอดนั่นแหละนะครับผมมันอยู่ที่วิธีทำครับทำตามขั้นตอนนะครับผมทำตามขั้นตอนที่ผมบอกนะครับผมแป้งต้องเยอะนะครับ แป้งต้องท่วมไก่นะครับผม พอเราเอาไก่ลงกระทะเสร็จแล้วนะครับ ผมให้เรามาสังเกตที่แป้งนะครับ ถ้าแป้งมันจับกันเป็นก้อนเยอะแล้วนะครับ เราต้องทำการร่อนนะครับ ร่อนเอาเศษที่มันจับกันเป็นก้อนทิ้งก่อนนะครับ นี่ครับร่อนเอาเศษพวกนี้ทิ้งครับผม มันจะไม่เกาะไก่แล้วนะครับมันต้องร่อนทิ้งนะครับผม ได้10 นาทีแล้วนะครับผมเราก็มาเอาไก่ขึ้นเลยครับผม ถ้าไก่เขาสุกเขาจะลอยขึ้นครับผม เสร็จแล้วก็ตักเศษพวกนี้ออกเหมือนเดิมครับผม เศษแป้ง มันจะร่วงไปที่ก้นกระทะเดี๋ยวมันจะทำให้กระทะไหม้นะครับ จะสังเกตเห็นไหมครับน้ำมันมันก็จะเริ่มขุ่นแล้วนะครับขุ่นเพราะอะไรครับเพราะฝุ่นแป้งมันลงไปเยอะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะมี วิธีแก้นะครับช่วงท้ายคลิปนะครับผมว่าให้ทำยังไงนะครับ ตอนนี้เราทอดต่อก่อนครับ มาดูครับผม อันนี้น่องเล็กนะครับหรือปีกบนนะครับใช้กระทะทอดนะครับผม ก็สวยเหมือนกันนะครับผม การใช้กระทะทอดนะครับมันก็มีข้อเสียอยู่นะครับผมเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ สังเกตเห็นอะไรไหมครับ น้ำมันมันจะขุ่นนะครับผมเพราะว่าฝุ่นแป้งมันลงไปเยอะนะครับลงไปที่ก้นกระทะเยอะทีนี้มันจะน้ำมันขุ่นมันจะทำให้เกิดอะไรนะครับผมไก่มันก็จะสุกช้านะครับผม เห็นไหมครับ ไก่มันจะสุกช้าแล้วมันจะทำให้แป้งไม่กรอบนะครับ อันนี้คือข้อเสียของการใช้กระทะนะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ ไก่จะไม่กรอบครับจะกรอบแป๊บเดียวครับผมจะกรอบไม่นานนะครับ ได้10 นาทีนะครับมาเอาไก่ขึ้นนะครับ น้ำมันขุ่นแล้วนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีแก้ไขนะครับถ้าเกิด เราทอดไปเยอะๆทอดไปหลายหลายเตาแล้วเนี่ยหลายกระทะแล้วเนี่ยนะครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้เราจะทำยังไงนะครับผมเดี๋ยวเอาไก่ขึ้นก่อน กรณีที่เราทอดหลายกระทะแล้วนะครับผมน้ำมันมันขุ่นแล้วนะครับผมน้ำมันมันหนืดแล้วนะครับมันจะทำให้ไก่สุกช้านะครับผมแล้วแป้งจะไม่กรอบนะครับให้เราทำการปิดแก๊สก่อนนะครับผม พักกระทะก่อนนะครับให้ฝุ่นแป้งมันลงไปนอนที่ก้นกระทะหมดก่อนประมาณสัก10 นาที20 นาทีนะครับผม นี่ไหมครับพอเราพักกระทะสัก20 นาทีนะครับฝุ่นแป้งก็จะลงไป นอนที่ก้นกระทะนะครับเรียบร้อยนะครับผมนะครับถ้าเพื่อนๆมี2กระทะนะครับก็ให้เทน้ำมันไปใส่อีกกระทะหนึ่งได้เลยแล้วก็ทอดต่อได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่มีนะครับผมก็ ให้เทหาหม้อหาอะไรมาเทออกครับผมแล้วก็ทำความสะอาดเช็ดฝุ่นแป้งอะไรออกแล้วก็เทน้ำมันกลับแล้วก็ทอดต่อครับนะครับถ้าเราฝืนทอดต่อไปเลยเนี่ยนะครับฝุ่นแป้งมันก็จะ ฟุ้งขึ้นมานะครับมันก็จะทำให้แป้งไม่กรอบนะครับไก่สุกช้าครับผม นี่เราเทออกก่อนครับ เทน้ำมันออกก่อนเห็นไหมครับฝุ่นแป้งเยอะเลยเห็นไหมครับนี่นะครับ เป็นขี้ตมเลยนะครับไก่ทอดสไตล์นี้มันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับผมแป้งมันต้องลงไปเยอะอยู่แล้วครับผมเพราะเราใช้แป้งแห้งนะครับไม่ใช่ เราไม่ได้ใช้แป้งเปียกนะครับนี่นะครับกระทะก็เหมือนกันหม้อก็เหมือนกันครับหม้อเตาทอดแบบนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้แหละครับ แต่ว่า ข้อดีของหม้อมันจะมี ตัวรองอยู่ รองไหนที่ก้นหม้ออยู่นะครับผม นี่ครับเอาไปเททิ้งครับผมแล้วก็เทน้ำมันกลับแล้วก็ทอดต่อได้เลยนะครับโอเคนะครับวิธีแก้ไขครับ ครับก็สำหรับคนงบน้อยนะครับผมเริ่มต้นด้วยการใช้กระทะทอดนะครับผมข้อเสียของการใช้กระทะทอดก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนข้อดีก็ประหยัดต้นทุนได้นะครับผมก็ ลองไปทำดูนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับผม ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าการใช้กระทะทอดผมก็ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับผมเพราะผมเริ่มจากใช้เตาทอดเลยนะครับผมแต่ว่าผมก็มาแนะนำได้นะครับผมนะครับก็ไปลองปรับใช้ดูนะครับผมสำหรับคนงบน้อยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ